สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ การเฉลย Pick a card นะคะ โดยแม่หมอไอซ์สุดแซ่บนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณที่ไว้วางใจนะคะ แล้วก็ติดตามเพจแม่หมอไอซ์สุดแซ่บด้วยดีมาเสมอนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตดวงกันนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ ได้เลือก card แล้วนะคะ A B C D นะคะว่าในแต่ละ card นั้นนะคะ ดวงตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ เพื่อนๆจะเจอกับอะไรกันบ้างนะคะ เราจะได้มีวิธีนะคะ เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะตั้งรับแล้วก็ เจอกับสถานการณ์เราจะได้แบบมีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเลยคำแนะนำนะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะอยากให้เพื่อนๆช่วยแชร์นะคะ แบบสาธารณะเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เติมบุญเติมบารมีให้กับตัวเองนะคะรวมไปถึงนะคะให้โอกาสผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานจิตมายังไพ่เนาะนะคะ ไพ่จะได้ดีเฮงแล้วก็ปังนะคะ เริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือก A นะคะการ์ดกลุ่ม A นะคะ ดวง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ การงานนะ ช่วงนี้คุณให้ระวังคำพูดนิดนึงนะคะ อาจจะมีบางอย่างติดขัด เนื่องจากว่าคุณใช้คำพูดที่แรงเกินไปนะคะ อันนี้ให้เอาน้ำเย็นเข้าลูบเนาะ แล้วก็อาจจะมีความเครียดกังวลบ้างเล็กน้อยนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่างานมันติดขัดเราเลยไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะให้ทำงานด้วยความตั้งใจแล้วก็อย่าคิดว่ามันจะโอเคนะคะ หากคุณมีแผนอยู่ให้ทำตามแผนที่วางไว้นะคะ วิธีเสริมช่วงนี้นะคะ คุณจะเจอ ความเครียดกังวลใช่ไหมนะคะ ให้ทำบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้ทำบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร รวมถึงว่าให้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ เจ้าชะตาเองจะ ดีขึ้นดีขึ้นแหละเนาะ จากสิ่งที่มันติดขัดอยู่นะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของการเงินบ้างนะคะ อืมนะคะ ช่วงนี้คุณควรจะต้องเน้นทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรจริงๆ จริงๆเลยนะคะ การเงินก็แบบต้องอดทนรอเวลานิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีทรงตัวแล้วก็ติดขัด คือเหมือนกับรายรับกับรายจ่ายไม่ balance กัน ยังไงก็ขอให้ระวังแล้วก็คิดก่อนใช้นิดนึงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคุณจะไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ขอให้มีสติในการใช้เงินนะคะ แล้วก็หากทำบุญเสร็จนะ คุณจะมีผู้ช่วยคอยอุปถัมภ์ค้ำชู รวมไปถึงรายจ่ายส่วนใหญ่นะคะ เราอาจจะใช้จ่ายภายในครอบครัว หรือดูแลคนรักนั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ตามอยากให้มีสติก่อนใช้เนาะนะคะ จะดี โอเค ถัดไปนะคะ เป็นในเรื่องของความรักนะ มาดูคนโสดกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ยังคงต้องสนุกสนานกับเพื่อนอยู่ นะคะ ยังไม่มีคนดีๆเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าหากใครเข้ามาจีบตอนนี้เขามีเจ้าของหรือเปล่า เราต้องเช็คนิดนึงเนาะ นะคะ ช่วงนี้จะวิบากกรรมในเรื่องของเงินงานแล้วก็ความรัก แต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้ให้ทำสังฆทานง่ายๆ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่ดูแลคุ้มครองตัวเจ้าชะตาอยู่นะคะ ชีวิตจะได้สนุกสดชื่นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักนะให้ขอพรกับพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ทำบุญกับนี่กุมารน้อยที่มาโชว์หน้าไพ่ เคสแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นกุมารที่เคยเลี้ยงไว้ หรือเราเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้งเนาะ ให้อธิษฐานจิตให้ดี ตั้งชื่อสกุลให้เขานะคะ แล้วก็ทำบุญ อย่าลืมนึกถึงเขานะ จะได้อำนวยพรให้นะคะ บางอย่างช่วงนี้อาจจะไม่โอเคแหละเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนาะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ทำบุญเสร็จแล้วคุณก็จะดีขึ้นนั่นแหละนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ สำหรับท่านที่เลือก A เป็นยังไงกันบ้าง อืม ช่วงนี้นะอยากได้ความรักนะคะ รักยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ คุณเองก็นะคะ อยากจะมีทริปดีๆกับครอบครัวนะคะ แต่สิ่งที่หวังไว้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะเจอในเรื่องของปัญหารุมเร้าหลายด้านเลย เนื่องจากว่าพอการเงินติดขัดแล้วความรักการงานมันก็จะต้องแบบไปด้วยกันนะคะ ก็ให้ทำบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรซะนะคะ ชีวิตจะดีขึ้นนะ ตามลำดับเลยนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ ภาพรวมถือว่าดีนะคะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะเน้นงานไปหน่อยนะคะ แล้วเกิดความลังเลในจิตใจเยอะ เยอะหน่อยนะคะ สุขภาพทั่วไปคือดีนะคะ เพียงแต่นะ ตอนนี้คุณอาจจะเจอกับ สุขภาพนี่ตีว่าแบบว่า เออ ถ้าเกิดเปิดไพ่หัวใจมาแปลว่าคุณอาจจะมีเรื่องเสียใจแบบฉับพลันนะคะ เสียใจแต่ยังทนอยู่นะคะ เดี๋ยวหมอจะมีทริคเล็กๆนะคะ ท้ายคลิปให้ว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะ โชคลาภมีไหมอ่ะ ลองดู โอเค โชคลาภที่ถามหานะคะ ยังไม่มีมานะคะ ให้มุ่ง มุ่งมั่นฝ่าฟัน แล้วก็มีความสุข แบบในที่ตัวเองเป็นจะดีกว่า นะคะ จะดี จะดีกับตัวเจ้าชะตาเองนะคะ อย่าเพิ่งคิดมากไปนะคะ เราเองก็ จะมีความสุขได้โดยที่ ตัวเรานั่นแหละนะคะ ทริคเล็กๆนะคะ วิธีเสริมดวงนะ ช่วงนี้เราเจอวิบากกรรม แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างหลายรูปแบบเลย อย่าลืมไปทำสังฆทานนะคะ ทำบุญทำสังฆทาน แล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี ตั้งจิตให้มุ่งมั่น รวมไปถึงดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ เท่านี้เจ้าชะตาก็จะมีความสุขสุขสดชื่นสมหวังค่ะ สำหรับท่านที่เลือก B นะคะ กลุ่ม B เอ่อ ช่วงนี้นะคะ การงานก็ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเบื่องานนะคะ ท่านที่มีงานทำอยู่อาจจะรู้สึกว่าเบื่องานนะคะ จนเราอยากจะถอดใจออกไปแบบหางานใหม่นะคะ เป็นเพราะว่าเราอาจจะมีความน้อยใจเกิดขึ้นที่ทำงาน ก็ให้มองถึงเป้าหมายที่เราวางไว้รวมถึงความรับผิดชอบที่เราต้องต้องทำนั่นแหละตัวเอง เพราะว่า งานคือเงินบันดาลสุขเนาะ ให้ตั้งใจเถอะนะคะ แล้วก็กลับมาพิจารณาดูว่าเราบกพร่องตรงไหนนะคะ ภาพรวมเอาจริงๆก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะ ตัวเองปรับจูนได้นะ ก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถัดไปเป็นเกี่ยวกับการเงินนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยจังเลยนะคะ ก็ดูเหมือนว่าคุณมีรายจ่ายที่ ไปเกี่ยวกับการเข้าสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ หากท่านใดมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะ เป็นเกี่ยวกับการปาร์ตี้หรืออาจจะแบบดูแลคนรักประมาณนี้นะคะ ทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ตึงนิดนึงนะคะ ให้นะคะขอพรกับพระพิฆเนศนะคะ จะดีกับตัวเจ้าชะตาเองสำหรับการเงินนะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของความรักบ้าง ความรักของท่านที่เลือก B มีคนโสดนะคะ คนโสด อันนี้คนโสดนะคะ ก็ช่วงนี้นะยังไม่ได้มีใครดีๆเข้ามานะคะ หรือเราแอบไปชอบใครเขานั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะ ก็ให้อดทนรอเวลานิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยทำในสิ่งที่ถูกต้องถึงจะดีกับตัวเองนะคะ ทริคเล็กๆนะคะ อยากให้ทำบุญถวายเทียนพรรษา ถวายน้ำมันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่าถวายธูปเทียนนะคะ เป็นสะพานบุญเติมพลังชีวิตให้กับตัวเองนะคะ จะได้เจอคนดีๆเข้ามานะคะ ถัดไปสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้รักอาจจะไม่ได้หวานแหววนะคะ แต่ก็รักให้ใจกันดี นะคะ เราเองก็มีบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ มีหน้าที่การงานร่วมกัน หรือมีภาระผูกพันนะคะ ก็ยังคงไปได้แบบชิลๆ ถึงแม้ว่าไม่ได้หวานแหววอะไร แต่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ที่สำคัญก็ ยังรักไม่จืดจางประมาณนี้นะคะ ดีจัง ดีจังเลยเนาะ ถัดไปนะคะ เป็นในส่วนของสุขภาพบ้างนะคะ ต้องดูแลเรื่องอะไร สุขภาพนะคะ อาจจะมีการปวดหลังได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็มี บางอย่างที่จะต้องดูแลนะคะ อาจจะเป็นช่วงล่างนะคะ ลื่นล้มอะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะ อืม อาจจะมีการรักษาพยาบาลเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเคสแบบลื่นล้มหรืออุบัติเหตุเนาะ อาจจะมาแบบปุบปับ เราเองก็ไม่ได้ตั้งตัว นะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของโชคลาภบ้างนะคะ เออ โอเคค่ะ โชคลาภที่ถามหาตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งซื้ออะไรเยอะแยะเลยเนาะ นะคะ คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินมากกว่านะคะ โชคลาภที่ถามหาตอนนี้ยังไม่มาจ้านะคะ ถัดไปนะคะ วิธีเสริมดวงนะคะ ภาพรวมนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของความรักนะคะ นะนะคะ ให้คุณเสริมดวงนะคะ โดยการถวายธูปเทียนนะคะ ถวายเทียนพรรษานะคะ รวมไปถึงสังฆทานง่ายๆนะคะ ให้กับตัวเจ้าชะตาเอง ให้กับเทวดาที่ดูแลปกปักรักษา รวมไปถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรและเด็กน้อยที่มาโชว์ที่หน้าไพ่นะคะ เท่านี้ท่านก็จะสุขกายสุขใจ รวมไปถึงว่าสิ่งอะไรที่มันตึงอยู่ก็จะได้ดีขึ้น นะคะ แม่หมอขออวยพรค่ะ ให้ทุกท่านโชคดี สำหรับท่านที่เลือก C นะคะสำหรับการงานนะคะ เอ่อดูเหมือนมีบางอย่างที่คุณไม่ค่อยโอเคนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีคน หักหลังอยู่เนาะที่ทำงาน ให้คุณปิดตาข้างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรไป แต่พิจารณาให้รอบคอบนะคะ งานเนี่ยที่หวังไว้อาจจะต้องไขว่คว้านิดนึง มันยังไม่ได้ตามที่เราอยากจะได้หรอกเนาะนะคะ ช่วงนี้มีเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของเด็กน้อยอยากให้ทำบุญให้หน่อยนะคะ เคสนี้ให้ทำบุญง่ายๆ เป็นการปล่อยปลา แล้วก็นึกถึงน้องที่มาโชว์ที่หน้าไพ่นะคะ หากยังไม่มีชื่อนามสกุลเนาะ เคสนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับว่าเราเคยเลี้ยงกุมารไว้แล้วเราไม่ได้ดูแล รวมไปถึงว่าเราเองก็อาจจะเคยเกี่ยวข้องกับการ เนี่ยทำแท้งหรือแบบให้ยืมเงินไปอย่างเงี้ย เคสนี้ให้ปล่อยปลาง่ายๆนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตให้กับน้องนะคะ ตัวเองจะได้รู้สึกว่าเรื่องที่ติดขัดมันเบาบางลง นะคะ ถัดไปเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะต้องหาหมอใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ หากมีบุตรบริวารแล้วนะ คุณมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเพราะว่าความรักที่มีให้พวกเขานั่นแหละนะคะหมั่นเติมบุญบ้างนะคะ แล้วก็ปัญหาที่ติดขัดนะคะ เกี่ยวกับการเงินมันจะดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะหากมีใครยืมเงินไปยังไม่ได้คืนนะคะ แต่ให้เราติดตามทวงถามเขานิดนึง ว่าจะคืนให้เราได้เมื่อไหร่ เพราะว่าเราก็มีเกณฑ์จะต้องใช้เงินอยู่นะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของความรักกันบ้างนะคะสำหรับท่านที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะดูเหมือนว่าคุณเพิ่งอกหักมา อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ เราเน้นงานเป็นหลักนะคะ แต่จะมีใครบางคนเข้ามานะคะทำให้เรามีความสุขแฮปปี้กระดีกระดาตัวเนี่ยอยากจะอยู่ติดกับเราจังนะคะ แล้วก็มีบางอย่างที่ต้องแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่น อาจจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสุข แบบเออไปกินข้าวกันไปดูหนังกันไหมอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามีความสุขขึ้นนะคะ ทั้งเขาและคุณเนาะก็เป็นแสงสว่างในชีวิตนะคะ คีปความสัมพันธ์ไว้ให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งผลีผลาม หมายถึงว่าอาจจะต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ จะดีกับตัวเองนะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของคนมีคู่บ้างนะคะ ความรัก อืมนะคะ คุณยังคงต้องเสียใจกับเรื่องเดิมๆนะคะ อาจจะมีอาการแบบ เนี่ยลังเลสองจิตสองใจอยากจะเลือกคนไหนดีสำหรับคนมีคู่นะ แต่ภาพรวมนะคะให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องจะดีกว่านะคะ เพราะว่าคู่ของคุณก็คอยช่วยเหลือ support ถึงแม้ว่าเขาไม่หวานแหวว นะคะ เดี๋ยวจะมี trick เล็กๆให้นะ ซึ่งเราก็รู้เองว่าเราต้องจัดการกับปัญหานี้ยังไงนะคะ อย่าลังเลสงสัยทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียใจกับเรื่องเดิมๆนะคะ โอเค ถัดไปนะ กลุ่มที่เลือก C นะคะ สุขภาพบ้าง สุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปวดหัวเล็กน้อยนะคะ รวมไปถึงปวดคอบ่าไหล่นะคะ แล้วก็อาจจะแบบต้องดูแลจิตใจตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นคนเปราะบาง นะคะ แล้วก็ยังคงต้อง นี่ดูแลตัวเองเนาะ คอบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ จะถามหาเอา ถ้าเกิดไม่ได้ดูแลนะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของ โชคลาภบ้างนะคะ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่ได้ในสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้นะคะ อย่าไปซื้อเยอะเลยนะคะ โชคลาภที่ถามหาไม่มีมา แต่คุณจะโชคดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คู่ของคุณจะคอยดูแล นะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเหลือเกิน โชคลาภที่ถามหาอาจจะไม่มี แต่โชคลาภของคุณนั้นอาจจะมาแบบในรูปแบบของคนที่เข้ามาติดต่อที่เข้ามาดูแลนะคะ ใครๆก็อยากจะช่วยเหลือ เพราะว่าคุณเองเป็นคนน่ารักนะคะ วิธีเสริมดวงนะคะ ของท่านที่เลือก C นะคะ แม่หมออยากให้ไปปล่อยปลานะคะ จำนวนตั้งแต่สองตัวเป็นต้นไป แต่ให้ปล่อยจำนวนแบบคู่ นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตนึกถึงตัวเองให้ดี นึกถึงสิ่งที่ติดขัดนะคะ ตัวเองจะได้คลายกังวลลง รวมไปถึงว่าหากเรานะคะตั้งจิตอธิษฐาน ท่านที่เลือก C นะ จำเป็นจะต้องอธิษฐานแบบตั้งใจนะคะ หลังจากทำสังฆทาน ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีวิตแล้วก็ดวงชะตาของท่านจะสดใส ประหนึ่งเทียนนะคะ ในช่วงพรรษา ขออำนวยพรให้ท่านโชคดีค่ะ กลุ่มที่เลือก D นะคะ D Dog นะคะ มาดูภาพรวมของการงานกันบ้างนะคะ การงานช่วงนี้คุณเหนื่อยจังเลยนะคะ จะคงทัฟแบบนี้ไปประมาณ สามสี่ เดือน แต่ครึ่งปี ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเหนื่อยเนาะ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ก็รักเมตตาเอ็นดูดีนะคะ ที่สำคัญนะทำอะไรก็ถูกใจไปหมด แต่ก็อาจจะต้องเหนื่อยออกแรงนิดนึงนะคะ ภาพรวมนะคะ หากคุณขอพรกับ ท่านเจ้าที่บ้างนะคะ คุณจะ มีเกณฑ์งานเบาบางลง ผู้ใหญ่รักเมตตาเอ็นดูแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยทำอะไรที่ดี ก็ส่งผลให้ตัวเองดีนั่นแหละนะคะ ถัดมาเป็นในส่วนของการเงินบ้างนะคะ การเงินมีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ การดูแลรถนะคะ ซ่อมรถ เปลี่ยนล้อยาง เปลี่ยนอะไรอะไรบางอย่างนะคะ มีเกณฑ์ใช้เงินแบบฟ้าแลบเลยนะคะ รวมไปถึงว่าไม่ให้ใครยืมเงินหรอกเนาะ เขาคนนั้นอาจจะขี้เหนียวคืนเราช้า หรือเราเองอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทแบบไปทวงเขาแล้วเขาไม่ให้นะคะ บางอย่างที่อยากได้ก็ให้ปิดตาข้างหนึ่งเกี่ยวกับการเงินนะคะ เตรียมเงินไว้หน่อยนะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ นะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของความรักบ้างนะคะ คนโสดนะคะ รู้สึกว่านะคะ ช่วงนี้รักที่ไขว่คว้ายังไม่มานะคะ ให้เรา นะคะ พิจารณาตัวเองเยอะๆหน่อยช่วงนี้ หมายถึงว่าดูแลตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ให้ระลึกถึงจิต ให้ระลึกถึงตัวเองว่ามีตรงไหนที่เราควรพัฒนาต่อไหมนะคะ ความรักที่ถามหายังไม่มานะคะ ก็นี่นะคะ คนที่เข้ามาส่วนใหญ่นะ ยังไม่ใช่ของจริง หมายถึงเขาคนนั้นอาจจะเข้ามาดูแลทำให้เรารู้สึกดี แต่เราก็ยังไม่ได้รู้สึกชอบเขานะคะ หรืออาจจะเป็นรักซ้อนที่เป็นคนมีเจ้าของมาชอบเรานะคะ เพราะว่าเราเองก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของเด็กน้อยนะคะ เอออยากให้ทำบุญให้หน่อยนะคะ ให้นึกถึงถึงน้องที่มาโชว์ที่หน้าไพ่นะคะ ตั้งชื่อสกุลนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับกุมารที่เคยเลี้ยงไว้ไม่ได้ดูแลนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เคยแท้งหรือเราเองเนี่ยอาจจะเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง หรือแบบมีเด็กหลุดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ เคสนี้ให้ทำบุญให้เขาเป็นถวายผ้าไตรจีวรก็ได้ นะคะ ง่ายๆตามกำลังทรัพย์ที่เรามี หรือหากยังไม่มีสตางค์เนาะก็ให้เป็นปล่อยปลาง่ายๆ แต่ว่าให้ตั้งชื่อนามสกุลให้กับน้อง โดยที่ไม่ต้องมีเด็กหญิงเด็กชายนะคะ น้องจะอำนวยพรให้เจ้าชะตาประสบพบเจอแต่โชคดีนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วเนาะเป็นยังไงกันบ้าง อ่าช่วงนี้นะคะจะมี status จะไปก็ไปไม่สุดจะมา ก็มาไม่ได้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณติดขัด และคุณไม่ค่อย happy เลยนะคะ ก็ให้อดทนนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณเครียดอยู่จะดีขึ้นหากคุณเข้าวัดทำบุญบ่อยๆ นึกถึงสิ่งที่ติดขัดนะคะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะ ใจดีเดี๋ยวจะแปะ คาถาขมากรรมแล้วก็ทุกในรักให้นะคะ จะได้ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคนอกหักนะ หันไปทางไหนก็มีแต่เรื่องแย่ๆ แล้วก็เนี่ยเครียดน้อยร้องไห้เองทุกวันเลย ไม่ต้องเครียดตัวเองแต่ค่อยๆปรับค่อยๆจูนไปนะคะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ มาดูในเรื่องของสุขภาพบ้าง อืมช่วงนี้อาจจะมีอาการเครียดกังวลเยอะปวดเมื่อยตามร่างกายยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แม่หมอเป็นห่วงนะคะถัดไปนะคะเป็นในส่วนของโชคลาภบ้างนะคะโชคลาภช่วงนี้ยังไม่มีมาถ้าซื้อก็จะหมดเงินเยอะละตัวเองนะคะอย่าเพิ่งซื้อเลยนะคะเรามีอาการอยากได้นู่นนี่นั่นแต่ให้เรานิ่งเสียจะดีกับตัวเองนะคะ เออเนาะมีบางอย่างที่อยากจะซื้ออยากจะได้อยากจะโดนตลอดเลยนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะอยากให้ได้พบเจอสิ่งดีทริคนะคะทริคเล็กๆของท่านที่เลือกดีนะคะก็อยากจะให้นะคะทำบุญนะคะถวายเทียนพรรษาถวายธูปเทียนเพื่อเป็นการต่อบุญให้กับตัวเองนะคะช่วงนี้อาจจะเจอในรูปแบบของทุกข์ในรักนะคะแล้วก็การงานที่เหนื่อยแสนเหนื่อยนะคะการเติมน้ำมันตะเกียงรวมไปถึงการถวายธูปเทียนจะทำให้ชีวิตของเจ้าชะตาสุขใสรุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายนะคะ ดวงประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะหากถูกอกถูกใจนะคะแล้วก็ท่านได้ความรู้นะคะจากคลิปนี้บ้างนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีประสบความสุขแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะติดตามกันได้ใหม่นะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะในวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะแล้วก็ทุกค่ำคืนค่ะเราเจอกันนะคะทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะเป็นการไลฟ์สดดูดวงฟรีหนึ่งชั่วโมงนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจแม่หมอนะรักนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ